โทรศัพท์เนี้ยเห็นโทรศัพท์เนี้ย ออร์แกน ไม่ต้องถอนหายใจเลย ทำไม แม่ดุไม่ได้เหรอ ดุได้เปล่า ฮะดุได้เปล่า เฮ้ย อย่ามาทำหงุดหงิดใส่ฉันนะ อย่ามาทำหงุดหงิดใส่ฉันนะ เดี๋ยวก็โดนตบหรอก เดี๋ยวก็โดนตบหรอกเอาไหมเอาตบไหม เอาไหม เอา โอ้ย ทำไมให้มันเห็นกล้องเราถึงจะออกเสียง คุยกับใครลูกน้องคุยกับใคร คุยกับใครคะ อุ้ย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงกินนมยังไม่อิ่มเหรอ อิ่มหรือยังนมอ่ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมล่ะ ไม่เอา เอาไหมนมเนี่ยเอาไหมนมเน่าเนี่ยเอาไหม จะเหลือเหรอ